ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืน ป่าช้าเก่าแก่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่นเรไรขับกล่อมบรรเลงเพลงแห่งความตาย ลุงดำสัปเหร่อวัยเกษียณผู้ผ่านโลกมามากมาย กำลังเตรียมสถานที่สำหรับการเผาศพในคืนนี้แสงจันทร์สลัวสลัวสาดส่องลงมา สร้างเงาลางๆให้กับหลุมศพที่เรียงรายอยู่รอบตัว ลุงดำจุดธูปเทียนกลิ่นควันลอยคลุ้ง ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาไม่มีวันลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนเดือนดับเมื่อสิบปีก่อนคืนที่เขาต้องเผาศพเจ้าสาวแสนสวยผู้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ดาวเป็นชื่อของเธอ ลุงดำเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เธอเป็นสาวงามจากตระกูลผู้ดี มีชีวิตที่สุขสบาย แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเธอในวันแต่งงาน รถม้าที่เธอนั่งเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ดาวเสียชีวิตทันทีในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ลุงดำหยุดพูด มองไปยังกองฟืนที่เตรียมไว้สายตาของเขาเหมือนทอดมองไปยังอดีตที่แสนเจ็บปวดภาพของเจ้าสาวแสนสวยในชุดแต่งงาน ที่เปื้อนเลือดปรากฏขึ้นในความทรงจำ คืนนั้นเป็นคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของฉัน ลุงดำพูดต่อขณะที่ฉันกำลังเผาศพดาว อยู่ๆไฟก็ดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุมไปทั่วป่าช้า เสียงหมาหอนดังระงมราวกับจะบอกเหตุร้าย ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน มาจากทิศทางของเมรุฉันขนลุกซู่ รีบจุดไฟใหม่แต่ภาพที่เห็นทำเอาฉันแทบช็อก ลุงดำหยุดพูดอีกครั้งหายใจเข้าลึกๆเหมือนพยายามเรียกความกล้า ดาวเธอยืนอยู่ข้างเมรุ ในชุดเจ้าสาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเขม่า เธอจ้องมองมาที่ฉันด้วยแววตาอาฆาต เหมือนโกรธแค้นที่ฉันเผาร่างของเธอ ลุงดำเล่าต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันตัวสั่นงันงกไม่รู้จะทำอย่างไรดีจู่ๆดาว ก็เดินเข้ามาหาฉันช้าๆฉัน พยายามจะวิ่งหนีแต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงรั้งฉันไว้ ฉันได้แต่หลับตาปี รอรับชะตากรรม แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัดฉันค่อยๆลืมตาขึ้นดาวหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า และความหนาวเหน็บฉันรีบเผาศพดาวจนเสร็จ ก่อนจะรีบกลับบ้านด้วยความหวาดผวา ลุงดำถอนหายใจยาวก่อนจะพูดต่อ หลังจากคืนนั้นฉันก็ไม่เคยเจอดาวอีกเลย แต่ทุกครั้งที่เผาศพเจ้าสาวฉันจะรู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองอยู่ เขาหยุดพูดอีกครั้งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ฉันรู้ว่าดาวไม่ได้มาทำร้ายฉัน เธอแค่ต้องการบอกลา และขอบคุณที่ฉันช่วยส่งเธอไปสู่สุคติ ลุงดำลุกขึ้นยืน เดินไปยังเมรุที่ไฟกำลังลุกโชน เขาหันกลับมามองหน้าฉันแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ เรื่องนี้เป็นความลับนะ เขาพูด อย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะ ฉันพยักหน้ารับ ก่อนจะมองลุงดำเดินจากไปทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่ยังคงหลอกหลอน ฉันจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวที่เตือนให้ฉันระลึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการจากลา